นี่นะครับทุเรียนที่แกะแล้วนะครับบังเอิญเมื่อกี้นึกว่าหมดแล้วนะครับ นางกำลังเอาทุเรียนไปทิ้งนะครับ มาดูครับเหลืออีกพูนึงนะครับดีนะครับไม่เอาไปทิ้งก่อน ถ้าทิ้งก็เรียบร้อยนะครับพูนี้
อื้อหือเป็นร้อยเลยเนี่ย
โอ้โหยังเหลืออีกพูนึงครับนางแหวกไปแหวกมาเจออีกพูนึงนะครับ
อื้อหือเกือบไปแล้ว
กะจะทิ้งแล้วนะครับพูนี้
ซื้อก็เป็นร้อยแล้วเนี่ยนี่ไม่ออกไม่ได้
โอ้โห ยังเจออีกพูนึงนะครับ ได้แล้วนะครับโอ้โหเกือบทิ้งไปแล้วนะครับพูนี้
อืม
ยังได้อีกพูหนึ่งนะครับ โอ้โห
อื้อหือไม่น้อยเลยนะ
โอ้โหไม่น้อยนะครับไม่น้อย
เล็กนะ
หมดหรือยังครับดูดีนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะครับ ดีนะครับไม่เอาไปทิ้ง ไหนหิ้วลูกโชว์ลูกกับลูกใหญ่ขนาดไหน โหลูกก็